คุณผู้ชมครับไปที่สุราษฎร์ธานีกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากกรณีที่เมื่อวานนี้นำเสนอข่าวไปครับเรื่องราวของน้องกิ๊กนะฮะเป็นหญิงอายุ 20 ปี เป็นชาวอำเภอวิภาวดีครับที่สุราษฎร์นะฮะนำคลิปเนี่ยมาร้องเรียนสื่อ
แล้ว ตายนะที่
ขอความช่วยเหลือแล้วครับหลังจากถูกพ่อแม่นั้นบังคับนะฮะ
เล่สีก้าวมันแค่เกินหมาก้า
ว่าให้ทางน้องกิ๊กเนี่ยไปนวดน้ำมันรักษาโรคมะเร็งกับในเขียว ซึ่งอ้างตัวเป็นร่างทรงฤาษีรวมไปถึงนางพุทธซึ่งเป็นภรรยา
แต่พวก
ด้วยการให้คนที่มารักษาเนี่ยนะเปลือยกายร่อนจ้อนเพื่อนวดรักษา
แล้ว
โดยมีคลิปหลักฐานนะครับที่แอบถ่ายนะฮะระหว่างเจ้าสำนัก
ตายนะที่ เล่สีก้าวมันแค่เกินหมาก้า
กำลังนวดเปลือยให้กับเด็กหญิงอายุ 14 เนี่ยครับ ผู้เสียหายยังเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของสำนักแห่งนี้แหละครับซึ่งมีชื่อว่าสำนักร่างทรงยมราชบรมครูศิษย์อาจารย์ตาฤาษี
แต่พวก
เนี่ยนะฮะ คือเรื่องมีสองผัวเมียเนี่ยเป็นเจ้าสำนักนะครับก็คือหมอเขียวเป็นสามีตอนแรกคิดว่าเป็นพุทธนะ
แล้ว ตายนะที่ เล่ สีก้าวมันแค่เกินหมาก้า
จริงไม่ใช่นะ
อืม ค่ะ
ตัวเป็นเขียวนะชื่อเขียวนะแล้วก็มีภรรยาเป็นพุทธนะฮะชื่อหมอพุทธ เมื่อ3 เดือนก่อนครับหมอเขียวเนี่ยอ้างตัวเองเป็นฤาษีนะครับบอกกับพ่อกับแม่ตนเองบอกว่าตัวเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คืออายุ
แต่พวก
20 ปีน้องกิ๊กเนี่ยเป็นมะเร็งช่องคลอดและเป็นมะเร็งเต้านมนะ
แล้วตายนะที่
ให้พาลูกสาวมาหาฉันนี่เดี๋ยวฉันจะช่วยมันเอง
เล่สีก้าวมันแค่เกินหมาก้า
ฉันจะพ่นหมากพลูและฉันจะต้มยาให้มันกินแล้วที่สำคัญเดี๋ยวฉันจะลงน้ำมันฉันจะนวดรักษาให้ ปรากฏพ่อกับแม่เนี่ยเชื่อนะฮะเชื่อไอ้หมอเขียวคนนี้ครับก็เลยพาเธอเองเนี่ยไปรักษา
แต่พวก
ทุกครั้งที่ไปนวดมีข้อแม้ครับว่าต้องถอดเสื้อผ้าออก
แล้ว
แล้วสองผัวเมีย
ตายนะที่
ก็จะพ่นหมากพลูใส่ทั่วร่างกายเพียงเพียงเพียง
เล่
แล้วก็ทาน้ำมันว่าน แล้วบีบนวดรูปไล้ไปทั่วร่างกายสุดท้ายครับทางคุณกิ๊กบอกว่าเธอเองรู้สึกไม่สบายใจเลยตัดสินใจครับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลให้รู้ดีรู้ชั่วกันไปเลยว่าฉัน
อืม
เป็นมะเร็งจริงไหมหรือยังไงกันแน่ปรากฏว่าพอไปตรวจกับคุณหมอคุณหมอบอกเลยว่า คุณไม่ได้เป็นมะเร็งนะ คุณปกติดีไม่มีเชื้อมะเร็งตามที่ร่างทรงกล่าวอ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดหรือที่หน้าอกก็ไม่ได้เป็น นะฮะพอไปบอกกับพ่อกับแม่ปรากฏพ่อกับแม่ไม่เชื่ออีกก็ยังคงบังคับให้เธอนั้นไปนวดทุกสัปดาห์ ขนาดไปเรียนที่สุราษฎร์ธานีคุณผู้ชมครับที่ตัวเมืองพ่อเนี่ยตามไปเฝ้าที่หน้าหอพักนะครับจะบังคับให้เธอเองเนี่ยกลับไปนวดจนต้องพยายามหลบหน้าพ่อหลบหน้าแม่ขอความช่วยเหลือกับสื่อจากนั้นครับน้าชายและน้าสาวเลยพาไปแจ้งความครับที่สภ.วิภาวดีเพื่อเอาผิดกับร่างทรงฤาษีเขียวคนนี้ที่ไปละเมิดหลานสาวนะครับทั้งจับหน้าอกหน้าใจแล้วก็ของลับของเธอด้วย จากนั้นครับช่วงบ่ายตำรวจเองเนี่ยเอาหมายจับนะฮะจากศาลจังหวัดชัยยาครับสุราษฎร์ธานี ไปจับเลยนะครับไปจับสองสามีภรรยาก็คือนายถาวรหรือเขียวแล้วก็นางวิภาหรือพุทธ สองสามีภรรยาพร้อมนำตัวทั้งคู่ ไปชี้ที่เกิดเหตุเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนท่ามกลางความสนใจของชาวบ้านที่มามุงดูนะครับรวมถึงชาวบ้านเองเขาก็ด่าแล้วฮะเขาไม่ได้ให้พรนะฮะสาปแช่งครับ
พอหรือเพื่อจะควักขอบเพื่อ
นะฮะสาปแช่งนี่ลองดู
แม่ทำเด็กกันนั่น
นะ
เด็กกันนั่น ทำโลกนึงแหละ รับได้ไหมครับ
เราคนในหมู่บ้านรับได้ไหม
ไม่รับได้เลยเอาให้ถึงที่สุดเลยคนคนนี้
นี่ก็มีพฤติกรรมแบบนี้นานยังเคยรู้ไหม
โลซ่าก็ยังมันไม่นึกว่าโลซ่าก็มันยังอ่ะ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
แกนิสัยยังไงบ้างที่ผ่านมา
เคยรู้ไหมว่าเขามี
นี่
เหรอ
รักษาแบบนี้
ไม่อยากจะให้อยู่ในหมู่บ้านเลยอะค่ะอยากจะให้ขับครอบครัวนี้ออกจากหมู่บ้านนะคะ คือชาวบ้านบอกว่าไม่คิดว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้ ขณะเดียวกันสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปตรวจสอบที่บ้านของผู้ต้องหาด้วย ก็จะไปดูหลักฐานนะคะ ว่ามีการเปิดให้การรักษาผู้ป่วย ยังไงได้รับอนุญาตไหมไม่ได้รับอนุญาตนะคะมีการกล่าวโทษความผิดเปิดประกอบกิจการสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตและข้อหาประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยไม่ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็โดนแจ้งข้อหาไปแล้วด้วยข้อหาที่โดนแจ้งไปก็คือข้อหาอนาจารแล้วก็ยังมีความผิดตามที่ทางสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าไปตรวจสอบ ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรสุราษฎร์ธานีพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงบอกว่าสั่งตำรวจให้มีการขยายผลแล้วก็อยากจะให้คนที่ตกเป็นเหยื่อมาแจ้งความร้องทุกข์คาดว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายคน หลังจากนั้นช่วงบ่ายค่ะปรากฏว่ามีครอบครัวของเด็กอายุ 12 ไปแจ้งความเอาผิดกับร่างทรงฤาษีนี้ ในรายของน้องวัย 12 อะค่ะมีคลิปเป็นหลักฐานที่คุณตาคุณยายพาน้องไปรักษาที่สำนักนี้แล้วถูกอ้างเหมือนกันเลยก็คือถูกอ้างว่าน้องเป็นมะเร็งเต้านมให้น้องถอดเสื้อผ้านุ่ง
โอ้ ย
ตะจมอก
สงสาร
แล้วเจ้าสำนักสองคนนะคะก็มานวดน้องน้องร้องกรีดร้องออกมาเสียงดังเลยค่ะ
โอ้ โอ้โหนี่ คุณผู้ชมลองดูสินั่นน่ะนี่น้องร้องตลอดเลยนะ
ร้องตลอดค่ะ
นั่นนะไอ้หมอนะไอ้หมอเขียวนะไอ้ฤาษีเขียวนะ
ค่ะ แล้วก็เนี่ยมีคนเหมือนมาจับน้อง
แหมนี่เป็นลูกผมหน่อยไม่ได้นะจะซัดให้เต็มแข้งเลย
ค่ะ
จริง
นี่คือรายใหม่นะคะมาบ่ายเมื่อวานนี้แล้วก็มีคลิปหลักฐานอย่างที่เห็นยังมีผู้เสียหายอีกคนนึงนะคะให้ข้อมูลบอกว่าก่อนหน้านี้ภรรยาป่วยเป็นมะเร็งมารักษากับหมอฤาษีนี่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
ตายไงให้กินยาต้มอ่ะคุณผู้ชม
ตาย กินยาต้มหม้อละ 3,000 ค่าใช้จ่ายวันละ100นะคะถ้ามารักษา ทางสามีคือคุณโพบอกว่าก่อนหน้านี้ภรรยาก็รักษาที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีมามีนาคมคุณหมอเลื่อนนัดภรรยาบอกว่ามีอาการเจ็บเต้านมมากกว่าปกติก็เลยลองมารักษากับหมอฤาษี ส่วนตัวของสามีเนี่ยไม่เชื่อแต่ภรรยาบอกว่าอยากหายแล้วหมอฤาษีไปยืนยันกับเขาอะค่ะบอกว่าเดี๋ยวหายภายใน3 เดือนถ้าอาการไม่ดีขึ้นเดี๋ยวเอาชีวิตหมอไปเลยเอาชีวิตหมอเป็นเดิมพันปรากฏว่ารักษาไปได้2 เดือนกว่าๆนะคะภรรยามีน้ำเหลืองไหลที่เต้านมแล้วก็ ลักษณะคือบวมมากสุดท้ายเสียชีวิตเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพอภรรยาเสียชีวิตไปแล้วปรากฏว่าภรรยาของหมอฤาษีก็คือหมอพุทธยังมาทวงค่ายาต้มกับทางสามีบอกว่าตอนที่มารักษาภรรยาค้างจ่ายค่ายาต้ม ทางสามีบอกว่าไปปรึกษากับผู้รู้ค่ะจะฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากตำหนักหมอฤาษีนี้ที่มีส่วนทำให้ภรรยาเสียชีวิตนะคะ ส่วนสองสามีภรรยาเจ้าของสำนักวันนี้พนักงานสอบสวนของสภ.วิภาวดีจะนำตัวไปขออนุญาตฝากขังที่ศาลจังหวัดชัยยาไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวในชั้นสอบสวนค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยววันนี้นะฮะไปตามเรื่องนี้ในโหนกระแสนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผู้เสียหายเข้ามานั่งตรงนี้เลยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับอันนี้
ค่ะ
อย่าไปต่อว่าเขานะเพราะอะไรคุณผู้ชมครับคือผู้หญิงที่มาวันนี้ก็คือทางฝั่งของคุณกิ๊กเป็นนามสมมุติกันแล้วกัน
อืม ค่ะ
คือคุณกิ๊กเนี่ยเป็นคนเปิดเรื่องนี้เลยนะครับเพราะเธอเองเนี่ยไม่ได้เชื่อเลยนะ
อืม ค่ะ
เธอไม่ได้เชื่อเลยแต่ว่า พ่อแม่เนี่ยบังคับให้เธอเองเนี่ยนะฮะไปเพื่อรักษา
ค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้อย่าไปบอกว่าก็ไปเชื่อเขาเองไม่เชื่อ
อืม
คือบางทีชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้จริงๆ
อืม
เขาไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมไปบอกว่าลูกสาวเขาจะตาย
อ่า
ลูกสาวเป็นมะเร็งนะจะตายนะชาวบ้านที่บางทีเนี่ยเขาไม่ได้มีขอโทษนะฮะคือไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้มาโดยตรงหรือไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้พอได้ยินว่าลูกจะตายญาติจะตายพี่น้องจะตาย
อืม อืม
เขาก็เป็นห่วง
ค่ะ
เขาก็จะพาไปนะฮะแต่บางทีเนี้ยไอ้ความหวังดีเนี่ยมันกลายเป็นความหวังดีบนความทุกข์ไง
อืม
แล้วมันก็จะไปเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
สุดท้ายฮะพอน้องเขาออกมาเปิดเรื่องนี้คนก็ที่เสียหายก็ออกมาแชร์กัน
อืม อืม
มาเปิดกันบ้างว่า ลูกสาวฉันก็โดนอายุ22เมียผมก็โดนเมียผมตายต่างๆนานาคืออย่าไปว่าเขานะต้องบอกเลยบอกว่าอันนี้ต้องเห็นใจเขาด้วยเพราะเขาไม่รู้จริงๆคุณผู้ชมครับอันไหนที่มันเป็นทางรอดได้เขาก็พยายามที่จะเข้าไปหา
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูในโหนกระแสครับวันนี้ครับ